คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ต่อจากเมื่อวานนะคะ วันนี้เราก็มาทำต่อนะคะ หลังคาข้างบนก็เริ่มจะเสร็จแล้วนะคะ ยังรอมุง รูซิ่งหรือว่าเมทัลชีทนะคะ เพราะว่าเขาจะมาส่งพรุ่งนี้นะคะ ตอนเย็นๆ พรุ่งนี้ก็อาจจะไม่ได้ มุงหลังคาอาจจะเป็นบลืนนะคะ ตอนนี้เราก็มาเตรียมไม้ตุงนะคะ ใส่ไว้รอเพราะว่าเราจะใส่ไม้อัดนะคะ ไม้อัด เคลือบฟิล์มเป็นไม้พื้นแทน
ถ่ายได้รู้ว่าไม่ทันได้ลงซับ YouTube ก็ได้ถ่ายมึงเอาอ่านนี่ ยังไม่ลงก็มาถ่ายให้มึงนะ
ในการเหรอเนาะ
เออก็ได้การ
รับเม็ดตัวนี้นะคันไล่บกคักกะลีนะ
นี่ตัวนี้
ไรบ่คักคือเป็นหยัง
มันเล็กหลาย
เล็กหลาย
เออ
แม้แต่ไม้
ซ้ำ
มันเล็ก
ตัวนี้เนี่ย
เข้ามันนะนะ
หลาย
ไม้ตัวนี้เนี่ยไปใช้นี่
ซ้ำเก้าอยู่แต่ว่ามันเป็นตัวเล็กหลายนี่เล็กบ่เบิ่งนะกว่า
มันลายตา
เออหาดเบิ่งด้วย มันเล็กหลายเนาะเฮาต้องเอา
เออมันสับสน
อันนั้นหลี ต้องใจเย็นหลี เออคันใจฮ้อนแล้วบ่ได้
อย่าเป็นวัยรุ่น <laughs> เป็นวัยรุ่นมันใจร้อน
แต่แนวนี้มันเฮาเฮาขยันเอาแล้วบัดนั้นน่ะเนาะ
เออ
อืม
เดี๋ยวห้องกันนั้นเอาแล้ว
อืม
พื้นไม้อัดของเรานะคะ
บ่ได้
เราจะใส่ตอนที่เรามุงหลังคาอลูซิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้ว
ไปไปใช่
คลิปหน้านะคะเราค่อยมาดูกันว่าวิธีการ
ไม้ตัวนี้ มันมีขีดอยู่หรอวะ
ใส่ ไม้พื้น ไม้อัดนี่มันจะใส่ยังไงเป็นยังไงต้อง
ไปตัวหน้าพุ่น
วางตรงยังไงนะคะคลิปหน้าเราค่อยมาดูกันนะคะ
ตัวหน้า ตัวหน้าก็วัดจัง กรับเม็ดไปแหละ
ตรงตัวนี้เราก็ใช้เหล็กฉากยึดนะคะ แล้วก็เย็บด้วยตะปู
วัดกรับเม็ดไปตัดเอาแล้วย่อมา
เพื่อให้ความแข็งแรงนะคะ
ขีดมันอยู่อยู่นี่อยู่ภาคไหนเนี่ย
วัดเอาห้อมนี่เลยวัดห้อมนี่กับห้อมนี่ใส่กันเลยแหละ ว่าวัดกว้างเท่าไหร่ห้อมนี่นะก็เป้งครึ่งเลยใส่เลยเลย ไปวัดรวบเรียบเลยใส่ครึ่ง
ตอนนี้เราก็ทาสีนะคะ ทาสีเพื่ออะไรอเล็ก ทาสีเพื่ออย่างอเล็ก
เพื่อไม่ให้ปวก เพื่อไม่ให้ไม้สึกหรอก่อน เร็วกว่าอายุการใช้งาน
อืม มันสีนี้มันป้องกันหยัง ป้องกันปลวกบ่
อ่า
ป้องกัน
ป้องกันปลวกป้องกันความชื้นให้ไม้ผุพัง
ความชื้น ป้องกันมอดเนาะ
และทำให้สีสวย
อืม ให้สวยงาม ช่างเขาไม่ทาให้เด้อเฮาก็ต้องทาเองเด้อจ้ะพี่น้อง
ท้าครับจ้าง
อืมอันนี้เราไม่จ้างเราทาเองประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ บ้านหลังนี้ทั้งหลังนะคะ ทำจากไม้ยูคาบัวาสิเป็น ไม้แป้เนาะจ้ะ อันนี้คือไม้แป้ ไม้สียัวและก็ ตุงนะคะอันนี้ แล้วก็ขางขางนี่ก็เป็นหน้า หน้าสิบสองคูณสิบสองมณฑลเป็นหน้าเสาดวดจ้ะพี่น้อง ก็เป็นไม้ยูคาคือกันจ้ะ แล้วก็เสาเสาปูนจ้ะเสาปูนเสาปูนนี้มันมันสูงเท่าไหร่นะเล็ก
เม็ดหนึ่ง
เสาปูนนี่สูงเมตรหนึ่งนะจ๊ะ ขางตัวนี้ เสาปูนนี่มันจะเป็นลักษณะไอ้เล็กโผล่ขึ้นมาสี่เส้นเนาะจ้ะเล็กโผล่ขึ้นมาสี่เส้นแล้วเฮากะขางของเฮามันกะเจาะหูทางใต้จ้ะพี่น้องเจาะหูทางใต้แล้วกะทีนี้กะ ไอ
สวมไปในรู
สวมเข้าไปใน เล็กเลยจ้ะเล็กไอ้เส้นเล็กเส้นเสาเลยจ้ะ ก็สิลงแบบนี้เลยเฮาบ่ต้องใส่บัวรองบ่ต้องใส่ตะปูหยังจ้ะ แต่ว่าไอ้มันมันบ่ได้ทะลุขึ้นมาเนาะเล็กมันบ่ได้ทะลุขึ้นมาจ้ะตรงนี้นะ นี่จ้ะมันก็สิเป็นประมาณนี้นะจ้ะอันนี้คือเล็กตัวที่มันทะลุขึ้นมาบางอันมันก็บ่ทะลุขึ้นมาเนาะ อันนี้เฮาก็ใส่เขาฮ้องว่าเล็กฉากจ้ะเพื่อความแข็งแรงเนาะเฮาก็ใส่เล็กสากแล้วก็ ตะปูเย็บน้ำจ้ะ เพื่อให้ความแข็งแรงนะคะ อุ้ย สีเฮาก็ใช้สีอันนี้นะคะอันนี้ไม่ไม่ได้ค่าโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อสีที่เราซื้อมานะคะยี่ห้อนี้นะคะสีเคลือบเงานะคะทาได้ทั้งเหล็กทั้ง ไม้นะคะ ตัวนี้นะคะ กระปุกละสี่ร้อยกว่าบาทนะคะ ตัวนี้ เอามาผสมกับ น้ำมันสนนะคะแล้วก็ทาเลยสีเคลือบเงานะคะยี่ห้อนี้เราใช้เป็นสีดำนะคะวันนี้ ขนาดความกว้างหกเมตรนะคะ แล้วก็ จั่วจั่ว ข้างบนลงมาข้างล่างก็ หกเมตรเหมือนกันนะคะ หกเมตร มันจะเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะหกเมตรหกเมตรเหมือนกันหกเมตรเหมือนกันหมดค่ะสามเหลี่ยมด้านเท่า ความยาวความยาวความลึกนะคะก็จะอยู่ที่เจ็ดเมตรห้าสิบนะคะ เราก็ทาสีรอบนอกนะคะ ทาสีกันความชื้น ใช้ไม้ยูคานะคะ ใช้ไม้ยูคาทั้งหลังเลยนะคะ ข้อเสียข้อเสียของไม้ยูคานะคะ ก็คือว่ามันแตก ถ้าเราจะทำนะคะ จะดูจะให้ดูใกล้ๆนะคะ มันจะแตกตรงนี้นะคะ อย่างน้อยๆเราต้องเผื่อไว้ ถ้าหกเมตร เราก็ต้องเผื่อไว้สักหกเมตรยี่สิบนะคะ แต่ถ้าเผื่อไว้แค่หกเมตรสิบเซนก็จะเป็นเหมือนของอิ๋วนี่นะคะ มันจะแตกนะคะ มันจะแตก ถ้าเราเผื่อไว้เยอะอย่างเช่นหกเมตรยี่สิบนี่ ตัวนี้เห็นไหมคะ ตัวนี้มันจะแตก เพราะว่าเผื่อเว้น น้อยเกินไปแค่สิบเซนต้องเผื่อไว้นะคะยี่สิบหรือสามสิบเซนเวลาเราแปรรูปไม้หรือว่าเลื่อยไม้นะคะ ตัวที่มันแตกนี่ เวลาเราเอามาทำเราค่อย เลื่อยทิ้งนะคะ มันจะไม่แตก เหมือนกับตัวนี้นี่ ที่เราเผื่อไว้เยอะนี่ มันจะไม่แตก แต่ตัวนี้นะคะ เราตัดไม้ก่อนหน้านี้ ช่างคนที่มาตัดไม้ให้นี่ เขาเผื่อไม้ไว้น้อยนะคะทำให้เวลาเราเอามาทำนี่ตัวที่มันแตกเราก็ไม่สามารถ เลื่อยทิ้งได้ เพราะว่ามันจำกัดนะคะ เพราะว่ามันจะแตกเข้ามาสักประมาณสักสิบ สิบเซนนะคะ เราต้องเผื่อไว้สิบยี่สิบเซนประมาณนี้นะคะ ถ้าเราเผื่อน้อยมันก็จะเป็นลักษณะนี้คือแตก เพราะว่าไม้ยูคานี่เวลามันแห้งมันจะแตกมันจะฉีกนะคะ ตัวนี้นี่เราเผื่อไว้เยอะเห็นไหมคะ เผื่อไว้เยอะมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ มันจะอยู่มันจะอยู่ประมาณนี้ มันจะอยู่ประมาณ ของมืออิ๋วนี่ เราก็สามารถเลื่อยตัวที่มันแตกมันฉีกออกได้นะคะ และมันก็จะไม่แตกแบบนี้ แต่ถ้าเราเผื่อน้อยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เห็นไหม เราเราเผื่อน้อย มันก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ มันจะอยู่ที่ประมาณนี้แล้วทีนี้นะเวลามันแตกเราก็ ตัดเข้าไปมันก็ไม่หมด มันก็จะยังจะแตกเหมือนเดิมอย่างนี้ เราต้องเผื่อไว้สักยี่สิบถึงสามสิบเซนนะคะ เวลาเราเลื่อยไม้นะคะ อันนี้คือไม้ยูคานะคะ ไม้ยูคาลิปตัสนั่นแหละค่ะ หรือว่าไม้ดับเบิลเอ ไม้ที่อิ๋วถ่ายให้ดูก่อนหน้านี้นะคะ เดี๋ยว คลิปต่อไปนะคะ คลิปต่อไป เราเมื่อเราสร้างเสร็จใส่หลังคามุงหลังคาทำอะไรแล้ว เดี๋ยวอิ๋วจะถ่ายให้ดูอีกรอบนะคะ วันนี้นะคะ เป็นช่างจำเป็นทำได้ทุกอย่าง โอ้ยนี่มาทาสี ใกล้แล้วค่ะใกล้จะเสร็จแล้วไปได้สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เมื่อยบ่สั่ง
ไม่ลายเท่าเลย
<laughs> เมื่อยบ่เมื่อยบ่
เมื่อยเมื่อย
<laughs> เมื่อยหลายบันได
บ่หลายพอมันยอมมันแหย่
<laughs> โอ้ย ทำงานก็ต้องมีความสนุกกับงานนะคะแล้วก็คลายเครียดบ้างเราไม่ต้องตึงเครียด ถึงมันจะเหนื่อยแต่เราก็มีความสุข ในสิ่งที่เราทำนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ <laughs> แม่ค้ากะบ้าบ้าบองบองเอาจ้ะ เฮ็ดได้สุอย่างว่าสิเป็นค้าขาย เป็นทำไร่ทำนาทำสวน ทำได้ทุกอย่างแม้แต่งานช่างจำเป็นก็ทำได้นะคะ <laughs> อันนี้มืออามืออาชีพหรือมืออย่างนี้นะหื
สมัครเล่น
มือสมัครเล่นสมัครเล่นแบบไหน
เล่นขี้
<laughs> เล่นขี้อย่างขี้เลื่อยบ่ <laughs> โอ้ย มื้อนี้พากันเล่น สี คลิปนี้ก็ขอลาไปส่ำนี้ละจ้าบายบาย เดี๋ยวพบกันใหม่